นะคะ ในรูปสามเหลี่ยมใดๆ จงพิสูจน์ว่าส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดกึ่งกลางของด้านด้านหนึ่งให้ขนานกับด้านอีกด้านหนึ่ง และไปพบกัน กับด้านที่สามจะยาวเป็นครึ่งหนึ่ง ของด้านที่สอง อ่านโจทย์เสร็จก็ต้อง วาดรูปก่อน เขาบอกว่าจงพิสูจน์ว่าส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดกึ่งกลางของด้านด้านหนึ่งให้ขนานกับอีกด้านด้านหนึ่ง นี่จุดกึ่งกลาง ให้ขนาน ก็คือสองอันนี้ขนานกันใช่ปะ ไปพบ กันกับด้านที่สามจะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของด้านที่สอง เดี๋ยวก่อนกำหนดด้านก่อน นี่ A B C นี่เป็น M N เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดกึ่งกลางของด้านด้านหนึ่งให้ขนานกับอีกด้านด้านหนึ่ง ก็คือขนานกัน และไปพบกับด้านที่สามก็คืออันนี้จะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของด้านที่สอง ก็คือเราต้องการพิสูจน์ว่า สอง บี เอ็น จะเท่ากับ บี ซี ทีนี้เราก็ต้องมาพิสูจน์ก่อนว่า แต่ว่าตรงนี้เรารู้แล้วนะ ว่าสองอันนี้ยาวเท่ากัน เพราะว่าเขาบอกให้ลากให้มันเท่ากัน ฉะนั้นถ้าตรงนี้รู้แล้วว่าเป็นมุมจุดใช่ป่ะ นี่เป็นผิด อันนี้เป็นมุมร่วม อันนี้ก็เลยเป็นถูกเหมือนกัน ฉะนั้นพิสูจน์นะ ก็คือ เริ่มที่ตรงข้ามมุมถูกก่อน รูปเล็กส่วนรูปใหญ่ ก็ตรงข้ามมุมถูกรูปนี้คือ บี เอ็ม ตรงข้ามมุมถูกรูปใหญ่คือ บี เอ จะเท่ากับ ตรงข้ามมุมผิด รูปเล็กคือ บี เอ็น ตรงข้ามมุมผิดรูปใหญ่คือ บี ซี เพราะว่าอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกัน แล้วก็ บี เอ็ม ส่วน สอง บี เอ็ม ก็คือตรงข้ามมุมจุด จะเข้ากับ บี เอ็น ส่วน บี ซี เพราะโจทย์กำหนดให้ถูกปะ โจทย์บอกว่าสองอันนี้เท่ากัน แล้วก็ ย้ายข้าง จะเป็น บี เอ็น เท่ากับ บี เอ็ม คูณ บี ซี ส่วน สอง บี เอ็ม บี เอ็ม ก็ตัดกันใช่ปะ ก็เลยกลายเป็น บี เอ็น เท่ากับ บี ซี ส่วนสอง ย้ายขึ้นไป ก็กลายเป็น สอง บี เอ็น เท่ากับ บี ซี ฉะนั้นก็เลยได้แล้วว่า สอง บี เอ็น เท่ากับ บี ซี ก็พิสูจน์เรียบร้อย แต่ทีนี้โจทย์ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่า ก็คือเขาก็ให้พิสูจน์ ว่า อันเนี้ยจะยาวเป็นหนึ่งเท่า จะยาวเป็นสองเท่ากันอะคือ B เนี่ยจะกลายเป็นว่า สอง บี เอ็น เท่ากับ บี ซี ก็พิสูจน์มาจนได้แล้ว สอง บี เอ็น เท่ากับ บี ซี โดยการที่บอกว่าอันนี้เป็นมุมร่วม อันนี้ เป็นมุม สองด้านนี้ขนานกัน ถ้านี่กากบาท นี่ต้องกากบาท แล้วด้านที่เหลือก็ต้องเท่ากัน ก็เทียบกันมาเรื่อยๆ ก็จะได้ว่า บี เอ็น เท่ากับ สอง บี เอ็น เท่ากับ บี ซี โอเคค่ะ